อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะครับได้ยินเสียงผมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Toyota Sure นะครับ Summit สาขาบางเมืองวันนี้เราออกนอกสถานที่มาผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่าใครเข้ามาแล้วกันแชร์นิดนึงช่วยกันแชร์นิดนึงเรามี ข้อมูล หลายๆอย่างมีคำถามหลายๆอย่างที่มาจากเพจนะครับของ Toyota Sure นะครับ จะเอาคำถามเหล่านี้นะครับมาไขข้อข้องใจแล้วก็มาหาคำตอบให้กับทุกคนนะครับก็ฝากช่วยแชร์สาระดีๆนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับที่จะเอามานำเสนอในวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวขอเชิญพี่ต้นมาเลยดีกว่าเราจะมาคุยกันนะครับขอเชิญพี่ต้น จ๊ะ ซึ่งจะน่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนึงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพี่ต้นแนะนำตัวก่อน
ผม ต้นนะครับปฐมพงษ์จารุจินดานะครับเป็นผู้จัดการแผนกขายใช้แล้วนะครับที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองศรีนครินทร์นี้นะครับ
โอเคพี่ต้นวันนี้ผมเอาถามหลายๆคำถามเลยที่ได้จาก
ครับ
เพจนะที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อรถมือสองแล้วก็แล้วแต่แต่วันนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมถามคำถามแรกก่อนเลยดีกว่า
ครับ
เขาถามว่า คำถามที่เจอบ่อยนะอยากซื้อรถมือสองต้องเตรียมตัวยังไง
คือหลักๆเลยเนี่ยเราก็เตรียมในส่วนของเอกสารนะครับเอกสารเนี่ยก็จะเป็น สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะครับสลิปเงินเดือนนะครับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดประกอบอาชีพอิสระเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของ ใบทะเบียนการค้านะครับหรือว่า ใบเสร็จต่างๆที่ทำการค้าขายนะครับเพื่อเป็นเอกสารในการยื่นไฟแนนซ์นะครับ
แล้วถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างเงี้ย
ถ้าพ่อค้าซื้อได้เหมือนกันครับเพราะว่าเราสามารถดูจากเพจนะครับแล้วก็การสั่งซื้อของเรามาย้อนดูใบเสร็จได้ว่า เรามีสั่งซื้อของมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดูจากสลิปที่เราส่งพัสดุไปให้ลูกค้าก็ได้
อ๋อเปรียบเทียบจากตรงนั้นก็คือ
เปรียบเทียบตรงนั้นก็ได้
จะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าจะเป็นเช่าร้านใช่ไหมหรือว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ก็สามารถซื้อได้แต่ว่าต้องเตรียมเอกสารตามที่พี่ต้นบอก
ใช่ ใช่เพราะว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยขายสบู่ขายครีมเนี่ยมีสต็อกของเยอะอยู่แล้วการสั่งของวัตถุดิบอะไรมันสามารถสื่อถึงกันได้หมด
ใช่ไหม อัตราส่วนของลูกค้าออนไลน์ซื้อเยอะไหมพี่ต้น
หลังๆค่อนข้างเยอะครับนะครับก็เราก็สามารถผลักดันเคสจนผ่านได้หลายรายนะครับเพราะว่า ตอนก่อนเนี่ยอาจจะดูไม่ออกว่า ออนไลน์หน้าร้านก็ไม่มีตรวจสอบยังไงนะครับเราก็มีวิธีช่วยลูกค้าเพื่อที่จะสามารถนำรถไปใช้ต่อยอดในธุรกิจได้
คือพูดง่ายๆว่าทำธุรกิจอะไรถ้าอยากได้รถมือสอง
นะฮะ ครับ
ก็ลองเข้ามาคุยกัน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ ทีนี้มันมีอีกประเภทหนึ่งที่ลูกค้าถามว่า บางทีลูกค้าถามมาว่าอยากได้รถมือสองแต่ว่าตัวแอดมินเราเนี่ยกลับไปว่าสนใจเป็นรถเกรดรุ่นไหน
ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ก็เลยอยากให้พี่ต้นมาอธิบายว่าเกรดรุ่นของ Toyota Sure เนี่ย Toyota Sure Summit เนี่ยมีกี่เกรดแบ่งออกเป็นกี่เกรดเกรดอะไรบ้าง
ครับ โอเคได้ครับก็คือโตโยต้าชัวร์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด4เกรดรุ่นนะครับในการนำเสนอขายกับคุณลูกค้าแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรดแรกเลยเนี่ยคือ Exclusive Car นะครับ Exclusive Car เนี่ย
Exclusive Car Exclusive Car ก็หน้าตาจะเป็นป้ายสีทอง
ป้ายสีทองนะครับป้ายสีทองอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของรถทดลองขับจาก
ป้ายสีทอง
Toyota Motor นะครับซึ่ง สภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงเลยบางคันเนี่ยก็มีตั้งขายอยู่บนโชว์รูมป้ายแดงด้วยซ้ำ นะครับ
แล้วมันต่างกันยังไงกับ
ก็เท่า
เปรียบเทียบอ่ะพี่เปรียบเทียบความคุ้มค่า
นะฮะ ความคุ้มค่าเนี่ยรถอาจจะมีการวิ่งไปบ้างนะครับแต่ก็เป็นหลักพันพันต้นๆนะครับ แต่ในส่วนของราคาเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น รถเซียนต้านะครับเซียนต้าเนี่ยป้ายแดงณตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท
800,000 870,000 870,000
870,000 นะฮะแต่ว่าเรามาตั้งขายเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ 600,000 ปลายๆ
600,000 นี่วิ่งประมาณกี่พันโล
นะครับ หลักพันครับประมาณมี
หลักพัน
4,000 โลก็มี 8,000 9,000 โลก็มีขึ้นอยู่กับ dealer ที่เขานำไปให้ลูกค้าทดลองขับนะครับแต่ทุกคันเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ
อ๋อ ก็คือ Exclusive เป็นรถทดลองขับ
ครับผม
ที่ผ่านจาก dealer มา
ใช่
ใช้งานไม่เกินพันโล
ไม่เกินใช้หลักพันดีกว่านะฮะครับผม
อ๋อไม่ หลักพันโลหลักพันโล แต่ราคาหายไป
เกือบ 200,000 ก็มี
200,000 เกือบ 200,000
นะครับ
พี่ต้นเปรียบเทียบเมื่อกี้ก็คือเซียนต้าใช่ไหมครับเซียนต้าราคามือหนึ่งอยู่ที่ 870,000 นะครับแต่ว่าพอมาเป็นรถ
ใช่
Exclusive Car ของมือสองเนี่ยเหลือประมาณ 600,000 ปลายๆ
ประมาณ 600,000 ปลายๆนะครับ
600,000 ปลายๆเท่ากับว่าก็คุ้ม
คุ้มมากครับ
สำหรับ Exclusive Car นะ
ใช่ครับ
เทียบเท่ากับรถมือหนึ่งเลยนะครับเทียบเท่ากับรถมือหนึ่งอ่ะเกรดที่2พี่ต้น
ฮะ เกรดที่2จะเป็น Certify นะครับ Certify เนี่ยป้ายจะเป็นสีแดงนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
Certify โอเค
Certify เนี่ย
ป้ายสีแดง
นะครับ เกรดก็จะซื้อมาจากอาจจะมีหลายช่องทางนะครับแต่ทุกช่องทางเนี่ยก็คือต้องผ่านเกณฑ์ในการซื้อเข้ามาของโตโยต้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไม่มีชนหนักจมน้ำไม่มีนะครับกรอไมล์ไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็รถอายุไม่เกิน5ปีแล้ววิ่งไม่เกิน
ครับ ครับ
120,000 กิโล นะครับ
โอเคอ่ะมาเกรดต่อไป
นะฮะเกรดต่อไปจะเป็นเกรดสีเทา
สีเทา
นะครับสีเทาอ่ะเอาป้ายมาให้ดูอันนี้ตัวอย่าง นะครับ เกรดนี้เนี่ยจะเป็นเกรด ที่ไม่มีการชนหนักนะครับไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างเกิน5ชิ้น
ครับ
นะครับตัวนี้ก็อาจจะมีมาเยอะนิดนึงนะครับนะฮะแต่ก็ไม่เกิน 120,000 โลนะครับ
โอเคก็เท่ากับว่าอีกเอาสุดท้ายก่อนเดี๋ยวผมจะสรุปทีเดียวอันสุดท้ายเป็นเกรดของ
นะฮะ อันสุดท้ายมันจะเป็นเกรด non certified นะครับ
non-cer
non certified เนี่ย หลักๆก็จะเป็นรถต่างแบรนด์นะครับแล้วก็รถต่างแบรนด์มาขายด้วยนะครับพวก Honda Isuzu Mazda เนี่ยก็มีขายนะครับ
ครับ ครับ โอเคก็สรุปนะครับถ้า ทุกๆคนนะครับเข้ามาที่ Toyota Sure เนี่ยแล้วเห็น แตกต่างกัน3ป้ายเนี่ย3ป้ายเนี้ยที่ติดอยู่หน้ารถนะครับนั่นคือการบ่งบอกเกรดนะครับว่าเกรดของรถเป็นยังไงเพราะว่าบางคนอาจจะมองอาจจะแค่บอกว่าเอ้ยเขาปิด กันทะเบียนอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คือการแปะเพื่อแบ่งเกรดของรถเนาะโอเคครับอันนี้รับประกันต่อจากศูนย์เลยถูกไหมพี่ต้น
ใช่ไม่ใช่ครับเป็นแบบประเภท ครับ ต่อจากศูนย์ครับแล้วก็รับประกันต่อจากศูนย์2 ปี 50,000 กิโล
ก็คือเทียบเท่าป้ายแดง
นะครับแล้วแต่ระยะที่ถึงก่อนนะครับ
Exclusive Plus นี่คือเทียบเท่าป้ายแดงนะครับสามารถรับประกันต่อจากศูนย์ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
ส่วนในส่วนของตัว Certify รับประกัน
ใช่นะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโล
1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ
นะครับ
แล้วก็อันสุดท้าย
แล้วต้องบอกก่อน รถ2ประเภทนี้เนี่ยจะมีเช็คค่าแรงฟรี2 ครั้งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มี roadside service ในกรณีฉุกเฉินรถเสียในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับผม
อ่า ฮะ ทีนี้ข้อดีของการออกรถของ Toyota Sure Summit
ครับ
หลังการขายดีกว่าบริการหลังการขาย
นะฮะ คือถ้าขึ้นมาที่โตโยต้าชัวร์บางเมืองเนี่ยจะมีบริการหลังการขายค่อนข้างครอบคลุมนะครับหลังจากซื้อรถไปแล้วนะฮะอันดับแรกคิดกันง่ายๆคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ น้ำมันเครื่องมีแน่นอน
ถ้าคุณลูกค้าซื้อในเกรดของตัว Exclusive หรือ Certified เนี่ยเราก็สามารถเข้าศูนย์ป้ายแดงของ
ครับ
Toyota Summit ก็ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
ฮะ
นะครับหรือถ้าเป็นรถที่เกินรับประกัน
เกิดรับประกัน
พวก3 ปีแสนโล5 ปี150,000 โลเนี่ย
ก็คือแสนโลอัพ
ใช่ที่ไม่มีฟรีค่าแรงของทางโตโยต้าให้แล้วเนี่ยเราเข้าที่ศูนย์ฟิกฟิตเราก็ได้
ครับ อ๋อมีศูนย์บริการฟิกฟิต
ใช่เป็นศูนย์ที่รองรับรถที่เลยระยะรับประกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยถือว่าถูกมาก
อันนี้ดูแลสภาพเครื่องยนต์ละ
ใช่
ใช่ไหมแล้วมีเช็คตรวจเช็คด้วย
มีตรวจเช็คด้วยครับผม
ตรวจเช็คให้ด้วยเปลี่ยนยางด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ ยางก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อผ่อนก็ได้
ผ่อนได้ด้วย
ใช่ครับ
ราคาถูกแล้วแถมยังผ่อนให้อีก
ใช่ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นออกรถจาก Toyota Sure Summit ไป
ฮะ
ก็สามารถเข้าสู่บริการฟิกฟิตได้เลยสำหรับรถหมด
ใช่ครับผม
warranty ไปนะครับ
นะครับ
อ่ะ หมดเรื่องของการดูแลสภาพเครื่องยนต์สภาพภายในภายนอกไปแล้ว
อืม